ครับสำบายดี FC เพื่อนๆ เที่ยงกว่าๆ หัวแต่เลิกงานจากข้างล่าง <laughs> งานจากข้างล่างขึ้นมากันเลาะๆกระท่อมบ้านสวนวัชรพลสวนยิงดอยพี่ละ พักกินข้าวเที่ยง บ้านตาซื้อกับมาเอื้อนไปกินข้าวพะนะก็เลยเอาสนอกไปก็ไปจักหน้อยผู้ละพะนอก นั่งคุยกับพี่กับน้องจะเข้ากันมิตรภาพเลาะไรกับเมีย นั่ง เว้าจ๋ากับพี่กับน้องช่วงเที่ยงเที่ยงมึง ลงในช่อง YouTube นี่ละ FC เพื่อนๆ ผมมาอยู่บ้านสวนวัชรพลนี่ปี 2022 พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็2024เนาะ นะครับ แต่ว่ามาอยู่ปีที่3บักพร้าวนี่ได้2 ปีครับเกือบที่2 เดือนแล้ว2 ปีกับ20 มื้อ นะครับ บักพร้าวน้ำหอม เริ่มปลูกเดือนสิงหาคมวันที่1ปี2022มันก็ได้2 ปีครับ เดือนกว่าๆที่2 เดือนอีกสิ้นเดือนกันยานี่ก็ครบ2 ปี2 เดือนนะครับ ก็คาดว่าในช่วงในปีนี้ละปลายปีนี้อาจจะแท่งกันเพราะว่าเงามันใหญ่เลยพี่น้อง ตามที่เบื้องอยู่นี่คือเงามันใหญ่แล้ว ส่วนมากนะครับ ส่วนต้นมันที่บ่สมบูรณ์ประทันแต่ท่านมูมันก็เล่งให้ท่านมูคือกันตามที่ผมสังเกตเบื้องอยู่ <laughs> นะครับ โดยมากจะว่าใครได้นั่งเว้าแต่เที่ยวมิแต่ยางเว้า นะครับมิแต่ยางเว้า คุยกับพี่กับน้องไปลงช่อง YouTube ตั้งแต่เปิดช่องบ้านสวนวัชรพล ก็พี่น้องก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี FC เพื่อนๆผู้ติดตามเหลืออยู่อีก50 คนก็ครบ เพราะว่าตามกฎของ YouTube นี่400 คนผู้ติดตามนะครับเหลืออยู่อีก50 คน <laughs> ก็ใจเย็นๆ เพราะว่าเขาไม่ได้บังคับพี่น้องผู้ใดสนใจ ทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ปลูกบักปลูกมะพร้าวน้ำหอมโซนอีสานบ้านเฮาเนี่ย นะครับ บางคนก็ว่าอยู่ว่าเป็นบ้าปลูกมันสิเป็นหน่วยหรือบ่แม่นภาคกลางบ่แม่นแถวบ้านแพ้วสมุทรสาคร ผมปลูกอยู่บ้านไร่นาเล่านั่นเกือบ100 ต้นเหลืออยู่87 ต้นก็เป็นหน่วยแทบจะทุกต้นแล้วได้ขายแล้ว นะครับได้ขายแต่ปี2 ปีผ่านมาพุ่น ปลูกปีโควิดเขาแต่ว่าหนีโควิด มา ปฏิรูป ผืนนาเป็นสวนเกษตร ทางกศน.หรือว่า ศูนย์การศึกษาโรงเรียนตำบลนาคำก็ไปเปิดศูนย์เรียนรู้อยู่หัน2 มื้อ ศูนย์เรียนรู้ เกษตรเริ่มต้นใหม่ นะครับ ผมก็เริ่มต้นใหม่เดี๋ยวนี้มันก็โอ้ย ตอนเข้าเจ้าไปเปิดศูนย์เรียนรู้ยางเบื้องนั้นมันก็ต้นน้อยๆเอามาปลูกใหม่ๆอยู่ <laughs> ได้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง <coughs> ปฏิรูปคันนา นะครับ ว้าย เดี๋ยวนี้อยากเชิญเข้าเจ้ามาเบิ่งอยู่แล้วเต็มไปด้วยต้นหมากรากไม้ มันจะมีที่เน้นหนักอยู่หันกะโดยมากผมก็ปลูกบักม่วงสับบางกับ บักพร้าวน้ำหอม บักม่วงบักพร้าวบักม่วงบักพร้าว ปี2 ปีขึ้นหลังปลูกพ่อบักพร้าวซุ้มนี่ ก่อนที่มาปลูกบักพร้าวผมก็ปลูก อินทผลัมน้ำประมาณ50 ต้นอยู่บ้านไร่นาเล่า นะครับก็เริ่มได้กินหมากแล้วได้ผลแล้วต้นหนึ่งคาดว่าปีนี้ ฤดูกาล มันออกจันทร์เนี่ยแท่งจันทร์ออกมานี่ก็ที่แทบทุกต้นนะครับ ก็จะได้ผสมเกสรแต่ว่าบักพร้าวเนี่ยไม่ได้ผสมยามวิตดูแลรักษา เบื้องน้ำเงาน้ำหยังมันจะให้มีพวกด้วงบักพร้าวด้วงแรดหรือว่าแมงข้ามหัวหมูมาเจาะ ส่วนมากมันจะอยู่ในนี่ได้พี่น้องอยู่ในโคน เขาต้องเบื้องตัวตาผมมันท่านได้หนีบ เจียมันออก มันฝนตกอยู่มันเหตุงานยากพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ซึมมืดยืดอยู่นี่บวกเป็นบวกเป็นวังอยู่นี่ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ซึมมืดยืด ว่าเป็นธรรมดานะครับเบื้องน้ำเงาน้ำหยังจ้ะนะครับ นี่อยู่โดยรอบๆผมกำลังเล่นอยู่ห่มมะพร้าวนี่ละ ภาพย้อนอดีตแต่ละปีนี่พี่น้องผู้ใดติดตามเปิดเบิ่งเรื่อยๆเห็นรถดอกมันคือปวดพลาดเร็วใส่ปฏิว่า ใหญ่เร็วผมย้อนเราว่าใหญ่เร็วอยู่ครับ ใหญ่เร็วปีผ่านมานั่นต้นก็แค่ บิดบิดบางๆยามเราทำงานอยู่โฮมมันแต่ว่าด้วยเดี๋ยวนี้สบาย บ่ได้เอา จ้องหรือว่าโฮมใหญ่มากั้งทำงาน คือพรวนดินใส่ปุ๋ยเดี๋ยวนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว จอบแต่ว่าฝนสิ เศร้าบ่ ก็จะได้ พ่นฮอร์โมนหรือว่าสารเคมีที่ป้องกันพวกด้วงมะพร้าวทุก15 วัน นะครับขนาดพ่นอยู่ก็ยังจอบลอยอยู่เลย <laughs> มื้อวานนี่มื้อก้อนนี่พ่นไป2 ตัวมั้ง ก็จะเป็นมื้อวานนี่เราได้2 ตัว ด้วงมะพร้าวต้องเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษได้พี่น้อง แต่ว่าตกว่าปีนี้ หาว่าหากันบ่เห็นบ่หันพอถึกมาเอิ้นไปกินเขาก็ ผมอยู่ไกลๆในป่าบุญแล้วเดี๋ยวบ่เห็น ต้องใช้โทรศัพท์โทรหากันเอา เนื้อที่ของผมยังเกือบ6 ไร่เลยพี่น้อง5 ไร่กว่า ลงบักพร้าวเกือบ200ต้น ที่นับได้เห็นอยู่ประมาณ160 170ต้น นี่ผมดูแลเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้170ต้นกว่าๆนี่แหละพี่น้อง เสริมน้ำเรื่อยๆ เมื่อวานก็เสริมบักพร้าวน้ำหอมก้นจีบบ้านแพ้วเพาะเองเอาพันธุ์จากบ้านไร่นะเรา มากล้าเพาะกล้าไว้มันค่าศอกผมก็ ปลูก5ต้นนะครับ ปลูกไป5ต้นปลูกเสริมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่ามันคือจังโอเคอยู่ ถือกันอยู่ แต่ว่าพี่น้องเห็นทีเดียวไม่เห็นดอกกลายไปก็มาตำถนนพอกระท่อมบ้านสวนบัง นะครับ กระท่อมบ้านสวนมันที่บังไว้เด้ <laughs> ขอโทษด้วยผมถอดแว่นออกผมจะเหลือไว้หุงเด้ผมต้องใส่แว่นพี่น้องแว่นกันแดด ว่ามันใส่แว่นตาดำบูเด้ เพราะว่า70 กว่าปีนี่สายตากะบ่ใครดีปานใด แต่ว่าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าล่ะบ่ได้อยู่ซื่อๆบ่ได้นอนเว้นเด้ พี่น้อง หลังจาก บอกกับพี่กับน้องจบเราก็จะไปกินข้าวเที่ยง เปียบ่ายเคยกินตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งประมาณนั้น นะครับ ก็เลย บอกกับพี่กับน้อง ความเป็นไปของบ้านสวนวัชรพลสวนอิงดอยนางิ้วปีที่3ที่ผมอยู่นี่ นะครับ บางมือผมก็นอนอยู่กระท่อมบ้านสวนบางมือผมก็นอนอยู่บ้านไร่นาเล่า แล้วแต่อารมณ์ ขันทางบ้านไร่นาเล่ามันส่งเอกอากเสียงเครื่องในหมู่บ้านในชุมชนดังแห้ง ผมก็ขึ้นมาพี่มานอนอยู่ บ้านสวนพี่ นะครับ เพราะว่ามันมีแอร์ติดทุกห้อง สบาย นะครับมีพวกไวไฟหรือว่าเน็ตบ้านระบบน้ำโอเค เดี๋ยวนี้น้ำพลังโซลาร์เซลล์ที่เจาะใหม่ๆเกือบแสนบาทเด็กก็บ่ค่อยได้ใช้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันมีน้ำอยู่กับเปิด ร่องเครื่องมันอยู่เรื่อย ก็ไหลดี ก็ว่า ฝน ปลายฝนต้นหนาว ว่าช่วงเกี่ยวเขาหน้าไปแล้วเจ้าก็จะปรับระบบใส่ท่อ PVC ติดเบิดทุกต้น ติดที่ต้นมะพร้าวเนี่ยพี่น้องเนี่ย ติดเป็นแถวมันเป็นแถวเป็นแถวไปนี่แถวยาวเหยียด4แถว5แถวน่ะ แล้วก็ใส่ ระบบ น้ำ ก๊อกน้ำน้อยก็ว่าได้ เปิดแท่งออกมาเลยพี่น้อง <laughs> มันได้อยู่เว้นมือเว้นเว้นพอขาดน้ำไปเลยเด้ ที่พี่น้องเดี๋ยวเห็นบาง ที่เดี๋ยวเห็นบางต้นเป็นใบเหลืองๆว่าจะงงว่ามันคือใบเหลืองเป็นว่าเด้นี่พี่น้องเห็นเด้เนาะ มันคือใบเหลืองๆเป็นว่า นั่นคือใบแรกมันพี่น้องใบที่มันมาพร้อมกับหมากมันน่ะ มันก็ติดท้ายใบท้ายขับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาลังสั่งเอา ถ้ามันแห้งสนิทอีหลีเขาจะค่อยตัดออกเด้พุ่นจังต้นไกลๆพุ่น หลายต้นอยู่สัปดาห์ละครั้งต้องตัดออกเรื่อยๆพี่น้อง ตัดออกแล้วมันก็ขยาย เพราะการดูแลบำรุงรักษา เราต้องเอาใจใส่เป็นกรณีพิเศษ นะครับ เดี๋ยวนี้พระท่านได้เปิดในพี่น้องมาส้มสวนหรอกพุ่นละมันเป็นหมากเป็นลูกออกลูกงามใดพุ่นละ จ้างคอยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะผมก็ปรับปรุง โซนทางมะพร้าวแล้วก็โซนทางไม้ผลต่างๆ นะครับ ทางในบ่อในสระนั่นก็ ให้ว่าปลาบ่อึด เอาไว้เป็นครัวอาหารพี่น้องมายำก็เอาปลาอยู่ในสระในบ่อน่ะมาให้พี่น้องได้อยู่ได้กินกัน ที่เอาลงมาลงอีกก็จักหมื่นอยู่ บ้านไรนะเราลงแล้วกำลังงาม มันจะได้เดือนกว่า ปลาดุกอุยอันนี้ก็จะเอามาลงอีกอยู่ ซึ่งปลาดุกอุยแล้วกับปลาธรรมชาติก็หลายอยู่ดอกแต่ว่าเอามาเพิ่ม เลี้ยงในกระสังไว้ จักสามกระสัง น้ำมันต้องการก็เอาหลดนะเอากินเลยนะลำบากบ่ได้ไปบ้านแห ยากลำบากน้ำเลิกเด้ น้ำมันท่วมหลังสร้าง เลิกสุดมือแมคโครเนาะ จักสิเลิกมันได้แล้ว นะครับแม้ว่าน้ำบ่อึดดอกปัญหาน้ำนี่ โอเคผ่าน นะครับ แล้วก็ ค่าน้ำ หมู่บ้าน ในหมู่ที่สองนี่ก็ บ่ค่อยได้ใช้มันก็บ่แพงเนาะแต่กี้150 บาทเปิดไว้เบิดมือเบิดเว้น บัดนี้บ่ได้ใช้ได้ใช้แต่ภายในระบบภายในกระท่อม คือห้องน้ำ อาบซักผ้าซักแพรล้างถ้วยล้างซ้ำ หรือว่าให้น้ำต้นไม้รอบๆกระท่อม แต่อ่างบัวอีกประมาณ ก็โอเคอยู่ นะครับ จังใดกับฝากพี่น้อง เด้อนะครับ คันผมอยู่ก็อยากมาเล่นน้ำก็มายามผมบ่อยู่โดยมากผมก็บ่ค่อยอยู่ เป็นที่เป็นทางมาได้เดี๋ยวก็ดิดแลดหันดิดแลดนี่ปานนกผีเสียง <laughs> นะครับ ตอนที่มาเยี่ยมมายามก็ต้องโทรซะก่อนนะครับโทรไลน์โทรเฟซแต่เป็นเพื่อนใน ทางจอผม โทรบ่ต้องเกรงใจดอก นะครับ ว่าทายใหญ่ดอกปฏิบัติทายใหญ่ ผมบ่เป็นคนทายใหญ่ตัวติดดิน บ่มียศถาบรรดาศักดิ์หยังดอก ก็คือพี่คือน้องนี่ล่ะแต่ว่าเป็นคนมัก การเกษตรมาตั้งแต่ใดเท่าใด <laughs> อาจจะเป็นเด็กน้อยเลี้ยงกล้วยให้มาที่รถเถอะนะครับ ออกเรียนมากก็ลุยเลยลุยงานเกษตร บ่ได้ไปเรียนมัธยมเขาดอก <laughs> จบ ป.4 เอาไก่จ้างออกเรียนบ้านนาคำมาละนะครับ บ่ได้ไปเป็นมีปริญญาปริญญาหยังนำบ้านเมืองเขาดอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาเว้าให้พี่น้องเฮาเข้าใจ วิถีชีวิตการเกษตร เอาผมสิบ่เว้าหลายใจหังเลยพี่น้อง เพราะว่าจะได้ไปกินข้าวแล้วคงถึงเวลากินข้าวกินยา เอ้า สำหรับเที่ยงๆ มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พบพ้อกันอีกต่อไปในคลิปหน้านะครับ สำบายดีเที่ยงๆ มื้อนี้ครับผม